สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
วันนี้เราก็เปิดคลิปมากันมาในตอนเช้าเลยนะกับเล่นเกมใน map ของ map อะไรวะ
Double 2
map ดินแดนสมบัติมหัศจรรย์นะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดินเหมือนคล้ายๆดินแดนเวทมนต์อะ เราก็เล่นในตัวของเดธนะคะ เจอกับ
เปิดพิธีมอบรางวัล
เอเลนหรือเปล่า เจอกับอีลินนะคะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เอลิน เราเจอกับตัวตำนานด้วยนะ ไม่ใช่ตัวอีโวธรรมดา เป็นตัวตำนาน
3
ก็มาดูค่ะว่าเราจะรับมือกับตัวนี้ได้ไหม เหมือนเขาจะสร้าง เหมือนเขาจะเล่นวิกอะ ทอย2ไป
Double 2ตาฉันแล้ว
เปลวไฟเราจะออกไหมวะ โอ้ยมือไปโดนตัวขี้ทำไมวะ
11
ว่าจะทอยให้มันได้ ดับเบิล มือไปโดนตัวขี้เฉยเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
จ่ายมาค่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
จ่ายมาโบ้ เอาจ่ายมาอีกค่ะ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แค่เรามีพื้นที่ไฟตัวนี้
Double 12
งั้นเราก็เกือบตายนะคะ เกือบปิวแล้วเมื่อกี้นะ <laughs>
Double 10
เอามาจ่ายมา ขโมยมาค่ะ เอามา
ยอด
สุดยอดค่ะ เรายังไม่ได้ทำอะไรนะคะ แค่เรามีพื้นที่เปลวไฟ กับหัวใจเต้นแรงเวลาเราเดินผ่านในระหว่างที่เขาอยู่ในระยะที่เราทอยลูกเต๋านะคะ แล้วก็ สามารถขโมย เงินเขาแบบไม่ต้องให้เขาไปตกบ้านเราได้เลย ถือว่าเลิศตัวนี้เด็ดนะคะ แต่ว่าสำรองไว้หน่อยเวลาเราเจอตัวโคน่ะ อยากให้ใส่พวก เวลาตกเมืองโคให้มีทาสีบ้าง หรือว่ายกเว้นค่าผ่านทางประมาณนี้ มันจะดีจะป้องกันเราไว้ ส่วนนี้นะคะ พี่ก็ใส่จี้แบบเน้นล้มละลายอย่างเดียวเลย คูณ2บ้าง เวลาเขาตกบ้านเราแล้วก็ มีกักขังไปบ้างก็ดีนะพี่ชอบตัวกักขังมันพี่ชอบสายลมละลาย กับคูณ2พี่ก็เลยใส่ไปไม่ได้ใส่ตัวทาสีไว้แต่ว่าถ้าตัวทาสีน่ะก็ป้องกันเวลาเราจะตายไงแล้วก็เวลา ลงหลีกก็แนะนำให้ใส่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มากันเพียงเท่านี้คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะอยากให้แนะนำจี้ตัวไหนก็สามารถแนะนำได้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดจี้ให้ดูค่ะเดี๋ยวเปิดจี้ให้ดูก่อน ไอดีนี้นะคะก็ขายเหมือนเดิมค่ะลงขายไปในเพจแล้วนะคะยังไม่ได้ลงขายใน YouTube เลย มีแต่ตัวแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะดูเลย พี่ลงขายไปแล้วนะในราคา650 บาทเองค่ะทุกคน มีเดทด้วยน่ะ อย่างเฟี้ยวอ่ะดูจี้ด้วยค่ะ จี้ก็สวยเวอร์วัง สวยงามมากใครอยากได้มาจัดเลยค่ะ เล่นตัวเดทตัวเดียวไม่ต้องทำอะไรแค่ทอยหน้าทอยหลัง เขาตกเปลวไฟก็ชนะ สวยมาก ยังไม่พอนะคะยังไม่พอมาดูอัญมณี เอาไม่ไปอีกอย่างเวอร์น้องดูดิ เลิศมาก ส่วน costume นะคะก็จะเป็นของ อะไรวะอาร์ทิมิสตัวหนึ่งแล้วก็ลากอนนะคะ สำหรับใครที่หาได้แล้วก็มาใส่ได้นะสำหรับไอดีนี้เนาะ อย่างสวยน้องมันจัดได้เลยค่ะ650 บาทสวยๆคุ้มๆค่ะ เลิศมากค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นทางเพจ หรือทางไลน์ของ เนสเกมเศรษฐีนะคะก็ติดต่อมาได้เลย โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ